กำลังใจสำคัญเสมอเนาะ ถ้าไม่มีกำลังใจก็ มันไม่มีแรงอะ ของเราอยู่แล้วเนาะแต่ว่าเขาก็มีหนังสือมาแจ้งก็อยากเล่าให้ทุกคนฟังว่า เขาไม่ให้ไปอยู่กลางแจ้งถ้ามีฝนตก อ่ามีเพื่อนใหม่เข้ามานะคะคือคุณทองหมุนนะคะ เป็นยังไงบ้างคะผ่านหรือยัง พี่สละสวัสดีจ้ายายนี สวัสดีจ้าน้องเดือนจากยายนีนะคะ พี่วันวันวันจันทร์ค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่มุกดาหารค่ะ มารับอากาศร้อนๆที่เมืองจะไปอยู่เมืองหนาวก็กลัวหนาวนะทุกคน สวัสดีค่ะคุณยุพินสายศิลป์ยินดีต้อนรับนะคะขอบคุณที่สาคองสามนะคะเด็กคลองสามสวัสดีพี่รัฐค่ะ พี่รัฐคำเสียงสวัสดีรอบห้องค่ะ อัมภัยชรานะคะ จับไม้จับมือกับแม่ลำไยได้นะคะแม่ลำไยก็เวลาถึงแต่ว่า ยังติดบ้างนิดหน่อยหน่อยหนึ่ง สวัสดีครับคุณวัชรีพัชรี พี่สละสวัสดีพี่พัชรีหรือได้ใช้กี่เดือนแล้วพักยาวเลยจ้า กินมะม่วงกันจ้าอุ้ยอยากกินใจก็เพิ่งกินเสร็จค่ะพี่รัก มะม่วงอ่ะพี่วัน พี่วันวันจันทร์สวัสดีเพื่อนรัฐค่ะ พี่รัฐสวัสดีตันนะคะฟ้าหลังฝนสดใส เลี้ยงไก่แต่ว่าไม่ได้กินไก่ ตัวเองเลี้ยงค่ะไปซื้อไก่โลตัสมา พี่พี่อ้อยพัชรีนะคะ พี่อ้อยกับพี่พี่อ้อยกับป้าโม่น่าจะเท่ากัน ถ้าว่าเครื่องนี้ก็ร้อนมาก ป้าโมสวัสดีมาเลยค่ะ พี่อิสระสวัสดีน้องปุ๊กคนงามค่ะส่งกำลังใจจ้า อ่าพี่วันวันจันทร์นะคะสวัสดีน้องเดือนสวัสดีพี่ละเอียดค่ะ ผุนไปนอนอยู่ผุนตา มาตดใช่ไหม มุกดาหารนะคะ มาฟังเสียงไก่นะคะช่วยกัน ใจไม่มีเหรียญหนึ่งคลิปค่ะ ขึ้นสามเซน ศูนย์จุดศูนย์สาม ค่ะ ตอนนี้นะไม่รู้เป็นอะไร มันหลายตัวมาก มีแต่ไก่เก่งๆ กินก็ไม่ได้ไก่อะ พี่สิริชัยสวัสดีรอบบ้านค่ะ น้องเดือนสวัสดีพี่กบค่ะ พี่กบสวัสดีน้องเดือนค่ะ พี่สลาสวัสดีคุณกบค่ะ ยายนีสวัสดีฝนเดี๋ยวหนาวเนาะ หนาวก็จะหนาวเพราะอากาศฝนตก พี่ นุชสวัสดีพี่อิสลาค่ะ บ้านนกนกพี่ตำนะคะ สวัสดีพี่อิสลาค่ะ พี่วันวันจันทร์นะคะ สวัสดี ลูกตาค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านใจใจนะคะ วันนี้ร้อนมากค่ะ มัด ผมเนี่ย มัดจนผมหัวเถิกค่ะ จนเป็นหัวเถิก ร้อนร้อนร้อน ร้อนจริงๆนะจ๊ะ แรงมากแล้วก็ตามด้วยฟ้าร้องบึมบัมบึมบัม เปียงปังเปียงแต่ไม่ตก แล้วก็หายไปมาตกอีกทีตอนตีสามค่ะ พี่พินยูหิรัญ ญานกร อ่ะเป็นช่างภาพหนุ่มรูปหล่อจากสุรินทร์นะคะ จับไม้เป่าดึงให้อยู่ <laughs> เจ้าของไก่นั่นแหละ มีแต่ไก่ชนน้องอ้อ สวัสดีค่ะ วันนี้พามาอยู่ที่ข้างบ้าน ฟังเสียงธรรมชาติมาก สวัสดีค่ะ พี่เอียดยินดีค่ะยายอำสวัสดียายนีนะคะ ขอบคุณสิบดวงตานะคะ ที่มา เป็นกำลังใจเนาะแม่บุญโถมเหรียญลดนะเขาน่าจะตัดรอบค่ะ เดือนที่ผ่านมา ครั้งก่อนได้สี่สิบเหรียญครั้งนี้ได้ฝนตกแบบ ฟ้าเปี้ยงป้างตั้งแต่เมื่อวานค่ะ เมื่อวานเนี่ย เมื่อวานเหมือนฝนจะตกแต่ว่าลมแรงมาก แดงทุกช่อง ลดทุกอย่างค่ะ ลดกระหน่ำ summer sale ทุกอย่าง น้องอ้อสวัสดีรอบห้องเลยค่ะ พี่กบสวัสดีน้องเนมค่ะ น้องเดือนสวัสดีพี่กบค่ะ น้องเนมสวัสดีพี่กบค่ะ น้องเนม น้องปูสวัสดีพี่กบค่ะ อนุโทสิทธิ์สวัสดีบ้านนกนพิตำค่ะ หรือว่าพี่พี่อ้อยพัชรีนะคะ พี่อ้อยกับพี่ พี่อ้อยกับป้าโม่น่าจะเท่า สวัสดีค่ะพี่โกนิสาคลองสามนะคะ เด็กคลองสามสวัสดีพี่รัฐค่ะ พี่รัฐคำเสียง สวัสดีรอบห้องค่ะอัมภัยชราใช่ค่ะยายลีนไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าอากาศร้อนแล้วก็ หลายๆคนก็ง่วงเนาะ อ่า มีเขามีหนังสืออาหารนะคะ มาฟังเสียงไก่นะคะ ช่วยกัน เสมอมาส่งกำลังใจจ้า ขอบคุณมากๆนะคะ น้องอ้อ ตาค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านใจใจนะคะ วันนี้ร้อนมากค่ะ มัด ผมเนี่ย มัดจนผมหัวเถิกค่ะ จนเป็นหัวเถิกดีปะโมค่ะ มีมีแมงหิ่งห้อยเยอะหน่อยนะคะ พี่ น้องนุ้ยสวัสดีพี่กบค่ะ ร่วมร่วมด้วยช่วยอาหารอากาศอันร้อนมาก มันร้อนอบอ้าวขึ้นมา ร้อนให้ดื่มน้ำมากๆ และอย่าดื่มน้ำเย็นจัดนะคะ น้ำเย็นก็ให้เย็นธรรมดา อันนี้เอามาฝากเนาะ ร้อนร้อนร้อน ร้อนจริงๆนะจ๊ะ พี่นุชสวัสดีน้องเนมค่ะ หนึ่ง สวัสดีครับคุณวัชรี พัชรี พี่สลาสวัสดีพี่พัชรีหรือใจดูยามเป็นคนสวย พี่อิสระว่ายังไงเนาะ สวัสดีค่ะ เห็นดวงตาแล้วใครเนาะเข้ามาทักทายในบ้านได้นะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ สวัสดีค่ะ น้องเนม ยินดีต้อนรับนะคะ ขอบคุณที่มาเปิดตานะคะ พี่เอียดสวัสดีอัมภัยชลาชิต สวัสดีพี่นุชค่ะ สิบสี่ล้านดวงตา สิบสี่ล้านดวงตาแบบกิ๊บเก๋ต้อนรับเข้าสู่บ้านใจใจนะคะ สวัสดีค่ะแม่นุ่น แม่สายสนุนพันธชัยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านใจใจนะคะ ไปเลยค่ะ น้องอ้อสวัสดีพี่สละค่ะ <coughs> ขอบคุณนะคะ พี่อ้อย ร้อน ส่งคุณแม่ซ่อม ฉีดยา เข้าน้ำเกลือค่ะ เนี่ยเพิ่งกลับมา แม่เพิ่งกลับมา ดีพี่สละค่ะ น้องเนมสวัสดีน้องอ้อพี่สละสวัสดี น้องส้มคนงามค่ะ พี่นุชมาแล้วมาแล้ว สวัสดีคนสวยจากนครศรีธรรมราชค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มุกดาหารนะคะ Number one is น้องอ้อ สวัสดีน้องอ้อค่ะ สวัสดีน้องกออ้อนะคะ ยายอามไปบ้านใครต่อ ถ้าต่อจากยายก็จะเป็นพี่หมูหมูเนาะ แต่ว่าพี่หมูหมูจะขึ้นห้าโมงค่ะ